วางสิล่ะ ว่าแต่เช้าๆนี่
คุณแม่นางสวัสดีคะ
จ้าสวัส่ดี
สวัสดีจ้า
เป็นจังไหนเนาะฝันดีบ่โค้งสุดท้ายแล้วนี่
ฝันดีบ่โค้งท้ายแล้วนี่นะ
บ่ได้ฝันเด้วมีแต่ได้ยิน
เออ
ได้ยินอันไหนแม่
อันเอาระวังสิล่ะหวยออกสี่หาสี่หามึงว่าซั่นมันอยู่ไสเหรอว่าซั่น
ไผว่านกบ่
นกนั่นอยู่กับไผหั่นนะ
โอ้ งวดนี้บ่แม่
มึงเออมึงมาว่าอีกแล้วบอกว่าซั่นอันหา
โอ้
อันสี่เก้าน่ะแม่นาง
ค่ะ
ว่าแต่โลดหนุนๆมันบ่ของเขา
โต โตที่มาบอกสี่เก้าน่ะบ่
นั่นน่ะ
งวดนี้บอกตัวใดเก่า
สี่หาหวยออกสี่หาสี่หาเนี่ย
มันอยากถือปิ่งบ่ติ
มึงสิอยากถือกยางสติ๊กกูบอกมาบอกตัวไม่หรอกมื้อเช้าแม่ก็มาดิมานั่งฟังอยู่มันสิว่าอีกบ่นะ
เออ
บ่ว่าดิหั่นว่าแต่หมู่วานนี่ยามมื้อเช้าแต่เช้าๆอืม
ว่าบ่ไม่ว่า มีจริงๆเลย
หวยออกสี่หาสี่หาเว้ยเว้ากันเป็นตัวเป็นตาอีหลีดิมันแม่นนกอันแซวหางกว้างหรือจังไดดอกนั่นเขาเว้าอยู่กับไผนั่น ข้อยก็ได้ไปยืนฟังเบิ่งเอาว่ามันคน
นกจักตัวนกตัวเดียว
บ่ล่ะสามตัวสี่ตัวพุ่นเขา
โอ้นกสามตัวมันคุยกัน
เขาคุยกัน
ออกตัวใดบ้างสิ
สิวางซั่นเถอะ
ออกสี่ห้า
หวยออกสี่หาสี่หามันโอ้ยมันบ่ออกหลายปีเลยข้อยก็มาคิดที่บ้าน
มันแม่นอีหลีบ่แนวเว้าได้เลย
เอ้าอันก็เบิ่งในเปียงเดี๋ยวสามสามแปดสี่สี่สี่เก้าน่ะป่านนี้ค่อยออกปีหนึ่งค่อยผ่านมาน่ะเนาะค่อยไผสิไปเสียหั่นอันนี้คือเว้าให้กันฟังซื่อๆนะ
อื ม งวดงวดนี้เลขลับเขาโทรมาบ่แม่นาง
อืมบ่มี
อันอันนั้นไหมอันตำรวจนะไหม
บ่มีหลับบ่มีหลับมีแต่มาเพิ่ม
บ่
อันนี้ว่าเลขเต่าเลขเต่าตกหลุมมาสั่นละว่าน่ะเออ
เลขเก้าตกหลุม
เลขเต่าตกหลุมอันเขาให้เขาเบิ่งเขาเบิ่งอยู่อันท้องมันน่ะ มันมีหนึ่งสามเจ็ด
อืม
อันตัวหนึงกลับที่หันเป็นเจ็ดสามศูนย์ สันนี่
สามศูนย์
เออเจ็ดสาม
มาตรงกันกับเลขเฮ้าบ่บัดนี้แม่
ตรงแถวหันแต่ว่ามันบ่มีที่สามนะบ่บ่มีที่สามมันสิมาได้จั่งใดแม่ว่าคือสิเป็นศูนย์สองอืมล่างน่ะมันสองเถอะดิ
สามบ่มาบ่ อันนี้สี่แปดห้าบ่นี่แม่
เออ
สองห้าสิ
สามบ่มาเลยแมันบ่
สอง บ่เห็นว่าสามนี่บ่เห็นมีมีอันนี้มันก็มีเด่น เด่นแปดร่องหก
อืม
มานี่ล่างก็มาเล่นสี่ร่องสองนี่สองมา
บนเนาะ สองมาบ่
ไอ้ดิ
ตัวเด่นงวดนี้มีแต่ตัวบาบ่มามา
อืมเอาลองเบิ่งดูตีแต่ว่ามาที่สองมาแน่นอนที่แสงสอง
บ่หมายถึงเงินแปดนี่นะแปดรองหก
โอ้ อืม
มีแต่ตัวเขาว่า
มีแต่ตัวเขาว่าบ่มาติ
นั่น เฮานี่แหละสิมา
เฮาน่ะสิมากก็ยังว่าเลขเฮาน่ะมันบ่ไปเข้ากับเลขดังเขา เฮาบ่มีทุนซื่อๆที่ซื้อเนาะ
ไม่ให้ไปเขาแล้วเถอะมันสื่ออันนี้
อีหลีมันซื้อยากเนาะ
จ้ะ เอา
ลายหางทีนี้หนึ่งศูนย์หกเอาอยู่บ่นาง
ได้ยังไงบัด เพิ่นว่าสิเขียนเบิด เอาเอาเอาโลดแล้วแม่นางก็วงกลมแดงเมืองเกิ่งไว้นี่จ้ะ
ศูนย์หกเนาะ
อืม
จักแล้วก็ให้เราว่าเราว่าเป็นไดสั่นเป็นตาเอาบ่สั่น
เออล่างแม่ล่าง ผู้หนึ่งว่าบ่มีศูนย์เนาะลองเบิ่งแต่ว่ามักอยู่ดิ
เดี๋ยวเขียนใหม่ก่อนเด้อ มาว่างไว้เอฟ
ก็มัก
ซี
เออมัก
ก็ว่ามักไป
เบิ่งก่อน
มักศูนย์อยู่ดิ
จดหนูกำลังจดใหม่
อืม จดไม่อันหนังหยัง
จ้ะ นี่เดี๋ยวหนูเขียนหน้าใหม่ก่อน
โอ้ อืม
ทำไมเดี๋ยวเอาไปให้เพิ่นเบิ่งอันนั้นก่อน
อืมตัวน้อยๆได้สิได้ใส่แว่นเบิ่งพุ่นบ่ลูก
จ้ะ เอาเบิ่งไว้ก่อน
ขยายนะ
สามตัวมันใจในแห้งนะสามตัว
สามตัวบ่
ไปดูหม้อเบิ่งของแม่นาง
อืม <laughs> สามตัวบ่
เดี๋ยวหนูเขียนขอเขียนใหม่ก่อน
สี่ สี่โอ้ยสี่แปดห้าน่ะนะ
หนูวงกลมเห็นเนี่ย
ขีดทะนางไว้โลดเนาะ
จ้ะเดี๋ยวหนูหลอกตัวใหญ่ๆ เอฟ ซี เบิ่งก่อน ตัวนี้ก็เบิ่งของคุณแม่นางไปก่อน
นี่เด้อตัวบุญเด้อ
โอ้เดี๋ยวพอเห็นดอกพี่น้อง
บ่เห็นหรอกเบิ่งซื่อๆ
อันใดมั่นใจวงกลมให้ เอฟ ซี เบิ่งแดงๆใหญ่ๆนะ
อืมให้เจ้าวงไม้ขีดท้ายไว้ซื่อๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันศูนย์สามเจ็ดเลขเพิ่นเด้อเอามาซื่อๆเออ
เลขอันนี้บ่ ปูเนี่ยบ่โอ้
เออ เลขบ่เลขที่เต้าตก
เลขเต้าตกหลุม
เออเลขเต้าตกหลุมแม่นาง
บ่ เอาเราเราเรา
เนี่ยเขียนไว้พร้อม
อันเขาเออเขาเจ้าไปหาหน่อไม้เขาเจ้าเห็น
เลขปัญเลข เราเลขปัญหาเฮาบ่ได้บ่แม่งวดนี้
บ่ปูปูก็บ่ได้มาที่ปูยากยาก
ปู บ่
ยังว่าบ่ได้มาปูน่ะ บัดนี้เขาเจ้าหามขึ้นมาสั่นนางเต่าน่ะบ่แม่นตัวน้อยดิ
อืม
ตัวใหญ่ปานนั้น
อืมแล้วมาหงายท้องเบิ่งซั่นนี่ได้เห็นเลขสามหลัก
อืม
เขาสิมาบังเอิญเฮ็ดให้คนเห็นสมดซั่นดิคือจังถืกกันโอนคือจัง
ตรงกันแท้ติ
ไปพ่ออยู่ไส
มันมาให้โชคบ
อัน อยู่พุ่นคันอยู่เทิงคูพุ่นบ่เพิ่นไปหาหน่อไม้ไร่พุ่นน่ะ
่
แต่ว่าเพิ่นมาให้โชคบ่ว่าซั่นว่าน่ะ
จังว่าอยู่เนาะ
เออก็เลยว่าพากัน
เต่า
ก็เลยว่าเขาเจ้าก็เลยส่งข้อความมาเออ
พิจารณาเอาแล้วเนาะหาเที่ยให้โชคให้ชัยแม่นางเนาะ
ส่งข้อความมา ว่าแม่ลงไว้อยู่นี่ มันมาตรงกันกับเลขกันเขาเจ้าฝันเด็กน้อยว่าหลวงพ่อ
เนี่ยใครอีกฟัง
บักเพี้ยวบักเพี้ยวลูกอันยายค่ำนะ มันว่ามันตายว่าซั่น มันตายเขาเจ้าเราไปปาดเอาเนี่ยมัน
อืม
ไปปาดเอาเนี่ยมันอายุมันสามสิบเจ็ดปีเขาเจ้าได้ศูนย์สามเจ็ดสินี่
อืม
เพราะว่าตายติ
มันเออเพราะว่าตายนะ โอ้ยขันมาสิมีหม่องตายว่าซั่น แม่ว่า
ใจคือเก่า
เออเลขเลขเฮาน่ะโอเลขเพิ่นน่ะมีตัวเดียวเท่านี้ล่ะลองไปให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆ
ตัวใด
ศูนย์สามเจ็ดนี่บ่
ศูนย์สามเจ็ดนี่
อ๋ออืม
ตัวเดียว
ก็ลองเบิ่งตัวเนาะ
เลขเต้าตกหลุมน่ะ
เออเลขเต้าตกหลุมนะ
ต่อตกลมหาเทีย
ที่เลขเบิ้นมานี่อันเขาเจ้าว่า คันคันมามาคูณบ่ปีที่แล้วมันมันมา แปดหนึ่งหนึ่งบน ล่างเป็นแปดแปดนี่มันนี่ก็ได้เจ็บตัวนั้นล่ะเขามาสะสมไว้เขาก็ได้ว่าหามันมาตัวนี้ซั่น
เพื่อเบิ้ลแม่นบ่กันเบิ้
เจ็ดเจ็ด
แมน
ลบ่แม่
แมนล่างดิน
เบิ้ลเจ็ดเจ็ด
อื
อืมบ้านจิตล่างจิตจิต
ม
อืม
นี่
ก็เลยกันติดเบิ้ลมาให้นำ
อืมการติดเปิ้น
รถใส่วีซ่า
คำนวณเลขออกมาแล้วฝันบ่มื้อคืนนี่
บ่ได้ฝันจักเทียบ่ฝันจักเทียยังว่า
บ่ฝันเลย
แสดงว่า
เฒ่าไทยบอกว่าซั่น
แสดง
บ่
<laughs> เฒ่า
แสดง
มันบ่มีเวลาหลับ
แต่บอกคือบ่ฝันนั่น
คือบ่ฝันติ
มันบ่มีเวลาหลับ
เอาคือวางซั่นหลับอยู่ดินางหลับอยู่อันเดียวเบิ่ง
หลับหน่อยๆ แล้วหลับตื่นๆ
บ่บ่บ่หลับหลับตื่นตื่นคันตะก้อยแล้วบ่เอาหมาเอาอันไปหาปลาหาหยังหมาบ่เห่าน่ะข้อยนอนหลับดีดีนอนอัน สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงมื้อนี้
ถ้าซั่นก็แม่นหลับลืมตื่น
พุ่นล่ะ
หลับลืมฝัน
บ่หลับลืมฝันบ่หลับลืมตื่น
อยากนำหมาหมาเห่านี่มันบ่แม่
อือ อือยากนำหมาเห่า
บ่ได้นอนเลยบ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันเลย
บ่ได้ฝันคันมื้อใดเขาไปโกนเงียน
บ่ง่าย
อันนี้มันล่างนี่มันใจศูนย์หกนี่บ่
บ่ล่ะสองห้าพี่
เออสองหาวงกลมเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
อือ อันเอาวงไว้จักสิเอาบ่เอานี่วงไว้ซื่อๆเนาะนี่
คือเป็นตัวเออเป็นสัญลักษณ์ว่าเอาบ่นอ
เออนั่นล่ะ
เอา เอาตัวใหญ่ๆนี่บัดนี้
เออนั่นล่ะบาดนี้
ๆอ๋อ
เห็นบ่
อืมงามเลยงามเลยว่าซั่น
ว่างดีๆบัดนี้ว่างดีๆว่างงามๆดู
อ๋อ
วางจั่งไหนงาม
คุณแม่นางเออว่างให้มันสวยๆ
เอาเถอะ เอา เห็นบ่สภาพ
เอาบาดเอา
น่าจะ
ว่า
ผม
อืม
ผมรู้จัก
อืมเลข
ใส่บัดนี้ตัวมักที่สุดในใจเลขในดวงใจคือเลขตัวใดแม่นาง
เอาแดงๆนี่บ่
ก็วงกลมไว้นั่นเด้
โอ
ตัวนี้บ่ตัว
้อันแดงจึง
จ้า
สี่แปดห้านี่บ่
ครึ่ง
จ้าสินกพาวา
นกพ่อว่า ว่าน้ำนกเลย
มันออกแปดเก้าดิ
สี่หาสี่หานี่ติ
เออ
มาที่นี่เป็นที่นา
อืม
พิศวง อยู่ในใจเจ้าของนี่แหละ
อืม เออ
เด่นโพธิดีซีแต่วงกลมสองหา
อืมแม่นอยู่
เด่นสี่รองสองหั่นเด้
อืม
เอาตัวรองมาเด่น
เอาตัวร่องมามาโบ้งให้โอ
เออเอาตัว เออ้
สับขาหลอกว่าเถอะ
จับขาหลอก
แม่นเอา
อื
จับขาหลอก
อันเลข
มธรรมดาธรรมดา
ยายมันก็เป็นจั่งซั้นนี่แหล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เอาไอ้พันธุ์ไปใส่มื้อคือบ่เห็นมา
อันเรื่องรถ
บ่เลาเฮ็ดหยัง
ค่าลูกค่าลูก
โอ้
ตัวฟันนี่คือสี่แปดห้า
อืม
เอา เอฟ ซี แคปหน้าจอ
แปดห้าอันเดี๋ยวแปดห้าสองตัวเอาเจ้าคือมาอันต้องแปดวงกลมตัวนี้เจ้าคือเราบอกอันนั้นซะนะ
อืมกูนุกก็เฮ็ดตามคุณแม่นแหล้ววงกลมที่แปดหานี่แม่นบ่
สองสอง จ้ะ
โอเค
วงไง
หนูลืมวงบอก
อืมลืมวงตัว
เอาก็วงใน เอฟ ซี เบิ่ง
อืมเออหั่นล่ะหั่นล่ะ
เอาแต่ผ้าสรุปตัวเลขให้ เอฟ ซี ฟังในแต่ผ้า
โอ้ยจัดการเลย
บ่
<laughs> ผู้ใดก็เก่งพอแห้งล่ะติการเว้า
บอกว่าเก่ง
การเว้าเก่งพอแห้งแล้วว่าซั่นอืม
เอากะ
โอ้ยข้อยสิซื้อจั่งใดงวดนี้หึ
เดี๋ยวเด้ออืม
เลขเพิ่นว่ามาสาม
อันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วมันบ่ค่ะคุณแม่นาง
จ้า
โค้งสุดท้ายของยายนางงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วค่ะ
จ้า
อ่าเลขวิ่งแล้วค่ะเลข อ่าวิ่งบนเด่นแปดรองหกแล้วค่ะ ส่วนจับคู่ให้เด่นไปที่ สี่แปดห้านะคะซุ่มที่บวงนี่เป็นตัวตัวร่องตัวประกอบนะแม่เนาะ
จ้า
หกแปดห้าศูนย์สามเจ็ด แล้วก็ มีหกสี่แปดห้าแปดหกแล้วก็แปดสามแล้วก็เจ็ดสามเนาะค่ะแม่นางว่าระวังเบิ่นเด้อก็เลยติดเจ็ดเจ็ดมาให้เนาะค่ะ
อืม
แล้วก็เด่นไปที่
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
แปดห้านะคะ
เอ็ดเอ็ดเจ็ดเจ็ด
ส่วนล่างเด่นสี่รองสองนะคะ จับคู่ให้ก็มีศูนย์หกศูนย์หกสองสี่สองห้าศูนย์สามแล้วก็แปดหนึ่งแล้วก็สองเจ็ดเด่นไปที่สองห้านะคะ นี่แหละค่ะ ตัวเลขของคุณแม่นางร้อยอ่าล้านเปอร์เซ็นต์กับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วหรือว่าจะมีอีกอยู่บอก
อืมมีอีกก็หวยออกนะ
<laughs> หลังหวยออกนะแม่เนาะ
แม่น
สี่โมงเดี๋ยวสิบอกอีกทีหนึ่งที
จ้า
โอ้สี่
สี่โมงแรงบอก
เออ
โมงแรง <laughs>
เอาคอย
ค่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะ
คอยโทรให้ผู้ตู้นั่นนี่ว่าพี่ว่าซั่นอย่าโทรสวยเลยเด้อเลขนะว่าซั่นเออสามโมงเขาออกแล้วนะสิโทรบอกว่าซั่น
ไปอันตำรวจนะบอกโอ้
ฮะ
อันนี้เพิ่นก็ได้ว่า
เอา ยกขึ้นมาถือให้แน่งามๆให้แน่ค่ะ
เนาะ
นะถือ
งามๆจังซี่
เ
เ
บ่
ตั้งตั้ง
ออ
ออสวยสวยสวย
ตั้งขึ้นดีๆแม่น
เ
เออ
นั่นแหละสวยสวย
อองามๆยายนาง
สวย มากๆอย่าลืมแปดห้าเด้อหนัก
สวยมากมากเลย
โอ
มักแห้งแปดห้า
ๆแม่นข้อยก็สิเล่นตัวนี้ล่ะ
้ยายนางว่า เออแปดหาเนาะ
อืม
อย่าลืม
แปดห้าบนว่าซั่นตัว
เอาตัวที่มันบ่ดังนี่นะแม่เนาะเอาตัวที่มันซื้อได้นี่นะเฮา
อืม
แม่นางมั่นใจสุดๆ
อีหลีตัว
อย่าลืมแปดห้าบนนะคะว่าสั่นแล้วว่า
งวดนี้แปดแปดมาบนจักล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้
ก็สิว่าซ้ำเก่านั่นตัว
ล้านเปอร์เซ็นต์คืองวดเมื่อกี้นี่บ่
แม่นแม่นคันบ่มาเด้หั่น
บ่มาก็ออกตัวใหม่
ออกตัวไหม
อืมออกตัวใหม่
ถ้ามาตัวนี้ออกตัวใหม่
เออ
ล่างน่ะสองห้าน่ะ
ต้องหามันใจจักเปอร์เซ็นต์
มั่นใจสองห้าสองห้าว่าสิเล่นหนักๆอยู่งวดนี้
เอาหนักๆไปเลย
จักเปอร์เซ็นต์น่ะ
โอ้ยก็บ่บ่ยี่สิบห้าล่ะเนาะก็สิเต็มร้อยนั่นตัวเนาะ
โอ้
เต็มร้อยเนาะ
เต็มร้อยว่าซั่น
เป็นล้านบ่
สองห้า
โอ้เป็นล้านเลย
ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม
อืมสาย
จ้า
ว่าแล้วว่าสิเล่นหนักๆว่า
ยา
อืม
ซั่น
ค่ะ
หนักๆแล้ว
คันเล่นก็สิเล่นพุ่นเนาะสิบสองกิโลก็เป็นหนึ่งหมื่นพุ่นละไป
คุณตัว
อย่าลืมเลขอันสี่หาสี่หานกมะห้องบอกของแม่นางน้ำเด้อ
อืม
เอ้ยบ่บ่อย่าฟ้าวมั่นใจมันมาว่าอีกก่อนเห็นบ่เก้าสี่น่ะเออ
เจียวยางสติ๊กบ่ติ
ค่ะ
เก้าสี่มื้อสิออกบ่ว่าจังไหนมันเม็ดอิงติงเอา
เออไม่น่าถือไว้ให้
อ๋อสำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ชัดเจนเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณแม่นางนะคะก็สิขอขอบบุญขอบคุณแม่นางหลาย ๆ ที่ให้แนวทางนะคะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอา โชคดีทุกๆคนนะคะรวยทุกหน้าทุกตาจ้า
ค่ะ สา
สา
จ้า
ธุ